รายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ วันนี้เดี๋ยวให้น้องหยกรีวิวกระเป๋า ผู้หญิงสะพายนะครับใบใหญ่ให้กับแฟนรายการทุกท่านนะครับเผื่อสนใจ ซื้อไปใช้กันครับผม
สวัสดีค่ะ หยกนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ แฟนรายการชีพธรรมคำวิเศษนะคะ แล้วก็เพจเขาคดีนะคะ by K&E ค่ะ วันนี้นะคะหยกมีกระเป๋าสุดพิเศษมานะคะ เป็นทรงคลาสสิกนะคะ ที่ทุกท่านจะชอบมันนะคะ คือรุ่นนี้ค่ะ นี่ อันนี้นะคะเป็นทรงช้อปปิ้งแบ็คนะคะ เป็นทรงช้อปปิ้งแบ็คซึ่งใบใหญ่มากหยกลองสะพายให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใบใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ในเพจอาจจะไม่เห็นเนาะค่ะ อันนี้ใบใหญ่มากเลยนะคะ ต้องบอกแล้วใช้จระเข้2ตัวนะคะ จระเข้2ตัวในการทำกระเป๋า1ใบนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีขาวฮิมาลายันนะคะ สีขาวฮิมาลายันนะคะ ด้านในนะคะเป็นซับกับแกะสีสวยมากนะคะ เพราะว่าสีสองข้างตรงนี้นะคะ สวยเสมอกันนะคะ ตัวนี้ไม่เข้มมากเท่าไหร่นะคะ สีตรงนี้ไม่เข้มมากเท่าไหร่ ตรงนี้คือสีธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราทำนะคะทำสีเฉพาะฝั่งด้านนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสีธรรมชาติของเขานะคะ จะเข้มไม่เข้มขึ้นอยู่กับผิวของหนังเลยนะคะ สวยมากนะคะ ด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ ด้านพนังข้างกระเป๋าเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากๆค่ะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ พนังข้างกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ ก้นกระเป๋าเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีรอยต่อเลยนะคะ รุ่นนี้คือไม่มีรอยต่อนะคะ แล้วจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นหนังบ่อเดี่ยวนะคะ เอามาตัดนะคะ เป็นหนังบ่อเดี่ยวเห็นไหมคะ ไม่แน่ใจเห็นไหม บังเอิญเห็นไม่ชัดนะคะ มีรอยจุดเม็ดๆนะคะ เห็นชัดเจนมากนะคะ ว่ามีร่องสวยงามมากนะคะ เป็นหนังบ่อเดี่ยวเห็นชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ใบใหญ่มาก ต้องบอกว่าใบใหญ่มากหยกสะพายโอ้โหขนาดนี้เลย ไม่ได้ต้องใช้ตัวเล็กก็จะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ด้านในของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะหยกใช้เป็นหนังแกะนะคะ เป็นกับแกะนะคะเดี๋ยวเปิดดูด้านในนะคะ นี่คือด้านในนะคะ สวยมากเห็นไหมคะ เป็นกับแกะนะคะ มีซิปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดซิปให้ดูค่ะ งานตัวนี้อะไหล่ทองนะคะ เห็นไหมคะ ด้านในเป็นกับแกะนะคะ สวยมากๆเลยค่ะนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นซิปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นช่องกระเป๋าค่ะ ตรงนี้นะคะทำขีบจระเข้ให้ดูสวยงามด้วยนะคะ เปิดมานะคะ มีลูกเล่นนิดนึงนะคะ ขีบเป็นจระเข้ให้เห็นนะคะ เพื่อที่เวลาเราใส่ของตรงนี้ไปนะคะ หนังตรงนี้จะได้ไม่เสียก่อนนะคะ ไม่ได้ใช้หนังวัวนะคะ ใช้หนังจระเข้เลยนะคะ จะได้แข็งแรงนะคะ ไม่เสียก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวดูนะคะ ด้วยความที่มันเบามาก มันแบบเป็นทรงนิ่มมาก เห็นไหมคะ ยวบเลยนะคะ นี่ไม่ได้ใส่กระดาษ คือมันจะยวบตามทรงกระเป๋าเลยนะคะ เนื่องจากว่า ต้องบอกว่ากระเป๋าทรงนี้เราต้องใช้หนังค่อนข้างนุ่มแล้วก็นิ่มนะคะมันถึงจะได้แบบนี้หนังแกะหรือหนังวัวใช้หนังวัวเนี่ยจะทำให้กระเป๋ามันแข็งเพราะฉะนั้นเลยต้องเลือกใช้หนังแกะนะคะแล้วหนังแกะเนี่ยถ้าใช้แกะด้านธรรมดาก็ไม่ได้นะคะต้องใช้เป็นกับแกะเพราะกับแกะมันจะนุ่มนะคะแล้วมันจะย้วยไปได้ตามกระเป๋าสมมุติว่าเวลาที่เราสะพายกระเป๋านะคะเราหนีบไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะไปตามทรงของของเราทรงของที่เราใส่แล้วก็ไปตามรูปร่างสรีระของเราด้วยนะคะใบใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะใบใหญ่มากตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะใช้จระเข้2ตัวนะคะใช้จระเข้2ตัวนะคะในการตัดกระเป๋าได้1ใบนะคะเดี๋ยวจะสะพายให้ดูนะคะ ได้ของมาช่วยละนี่เห็นไหมคะนี่หยกสะพายนะคะต้องบอกว่ามันใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเราถือก็ได้นะคะถ้าถือห้อยก็ได้แบบนี้นะคะคล้องมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างนี้คุณใส่ของได้ทุกอย่างเลยที่คุณอยากจะใส่นะคะเพราะต้องบอกใบใหญ่มากๆดูด้านในค่ะ เดี๋ยวจะลงไซส์ให้นะคะว่ากระเป๋ารุ่นนี้ไซส์อะไรนะคะสีแรกที่นำเสนอนะคะคือสีขาวค่ะสีขาวฮิมาลายันนะคะ เนี่ยสีสวยมากๆสีนี้ขายดีมากนะคะหนังทำยากมากค่ะสีต่อมานะคะตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นกระเป๋าที่รุ่นนี้หยกขายดีจริงๆหยกเลยทำมา5สีนะคะ สีถัดมาสีแดงไวน์ค่ะ สวยจังเลยสีแดงไวน์นะคะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะใช้กลางตัวจระเข้2ตัวนะคะตัดกระเป๋าได้1ใบนะคะผนังด้านข้างเห็นไหมคะสวยนะคะ ฝั่งนี้นะคะเห็นฝั่งนี้นะคะ ค่ะก้นกระเป๋าค่ะก้นกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ สายกระเป๋าก็สวยค่ะเห็นไหมคะ สายกระเป๋าก็สวยเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะด้านในสวยมากสวยหรูเลิศเลยหรูหรามากๆเห็นไหมคะซับสีเดียวกับหนังนะคะฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะเป็นจระเข้นะคะตัวนี้งานอะไหล่ทองเช่นกันนะคะเปิดซิปมานะคะล้วงเข้ามาด้านในโอ้ยดูสิคะช่างเลอค่ามาก โอ้โหแดงสดสวยงาม ฝั่งด้านนี้เหมือนกันเนื่องจากกระเป๋าเป็นทรงนิ่มนะคะเป็นทรงนิ่มที่นิ่มมากๆเลยเดี๋ยวหยกจะถือให้ดูว่ามันนิ่มขนาดไหนพอเอาซับออกเห็นไหมคะมันย้วยลงไปพับได้แบบนี้เลย มันเป็นทรงนิ่มนะคะสวยมากๆเลยถ้าใครที่ชอบทรงนิ่มแล้วน้ำหนักเบาด้วยเห็นไหมคะยวบเลยค่ะ นะคะ นี่สวยมากๆนะคะข้างในใบใหญ่ขนาดตัวนี้นะคะสีแดงวายนะคะใบที่2นี่สีแดงวายนะคะลองสะพายให้ดูค่ะเดี๋ยวลองสะพายให้ดูนะคะเห็นไหมคะ สวยมากค่ะนี่ นะคะสีถัดมาค่ะสีถัดมานะคะ สีนี้หยกก็รักทุกสีอ่ะ สีเทาค่ะ สวยมากสีเทาอันนี้ love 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 ดูสิคะสวยไหมคะ นะคะด้านข้างนะคะด้านนี้นะคะด้านอีกด้านหนึ่ง สองด้านจะเหมือนกันนะคะเนื่องจากเราใช้จระเข้2ตัวแต่กระเป๋าได้1ใบนะคะเพราะฉะนั้นกระเป๋า2ด้านนะคะจะเหมือนกันนะคะ ต้องคัดหนังนะคะที่มีช่องไฟประมาณเดียวกันนะคะถึงจะตัดได้นะคะก้นกระเป๋าค่ะ ก้นกระเป๋านะคะ สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ ด้านในข้างในเป็นแบบนี้ค่ะเป็นซับกับแกะนะคะ ตัวนี้เป็นซับกับแกะนะคะสีเทานะคะเป็นงานอะไหล่ทองนะคะ งานอะไหล่ทองค่ะ นี่เดี๋ยวเปิดซิป ข้างในนี่ก็เป็นล้วงได้ลึกนะคะเนี่ยล้วงได้ลึกนะคะ แล้วมือหยกเข้าไปได้ทั้งมือเลยนะคะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราทำเป็นช่องใส่ของเฉยๆนะคะเวลาคุณสะพายนะคะคุณสามารถเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะตรงด้านนี้หยกทำเป็นหนังจระเข้นะคะตัดขอบด้านบนตรงนี้นะคะเป็นซับกับแกะต้องบอกเลยนี่มันนุ่มมากเห็นไหม มันย้วยแบบนี้เลยมันนุ่มแบบนี้เลยค่ะถ้าซับหนังวัวจะทำไม่ได้นะคะซับแกะธรรมดาก็ไม่ได้ด้วยแต่ว่าต้องเป็นกับแกะถึงจะทำได้แบบนี้นะคะนุ่มแบบเป็นกองได้เลยนะคะย้วยเลยช้อปปิ้งแบ็คใบนี้นะคะใบใหญ่มากนะคะสีถัดมานะคะ สีนี้ก็สวยอ่ะอีทูบเขียวอ่ะ อีทูบออกเขียวอ่อนๆเนื้อสวยไหม เนี่ยสวยมากเลยนะคะสีคลาสสิกมากดูหรูหรานะคะอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านข้างกระเป๋านะคะ ด้านข้างกระเป๋าเป็นแบบนี้ค่ะก้นกระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ สวยจังเลยค่ะตอนนี้นะคะมีในร้านอยู่ทั้งหมด5สีนะคะรีวิวไปแล้ว4สีใบนี้คือสีที่4นะคะซับด้านในเป็นสีเนื้อค่ะ เห็นไหมคะซับตัวนี้สีแตกต่างกันกับกระเป๋านิดนึงนะคะ ตัดกันสวยมากเลยตัวนี้เป็นสี E2 เขียวนะคะ E2 เขียวนะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะด้านในนะคะช่องด้านนี้ สวยเหมือนกันนะคะช่องทำลึกนะคะมือหยกเข้าไปได้ทั้งมือเลยนะคะ ปิดซิปก่อนนะคะผนังอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ลึกนะคะ และที่สำคัญมันนุ่มมากใครบอกไม่นุ่มวิธีการฟอกที่จะทำให้จระเข้นุ่มแบบนี้นะคะเราจะใส่เคมีที่ทำให้หนังค่อนข้างนุ่มแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟอกกระเป๋าทรงแข็งกับทรงนุ่มเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะซับด้านในก็มีส่วนด้วยนะเห็นไหมคะนุ่มมากนะคะใส่ของได้เยอะมากนะคะเดี๋ยวดูสีถัดมาค่ะ อันนี้เป็นสี E2 เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเข้มกว่าสีใบเมื่อกี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวยกให้ดูนะคะคนละสีกันนะคะเห็นไหมคะ นะคะตัวนี้นะคะเป็นสีเป็นอีทูบนะคะเป็นอีทูบเข้มนะคะตัวนี้เป็นอีทูบออกเขียวนะคะค่ะเดี๋ยวมาดูใบนี้ค่ะ ฝั่งหนึ่งนะคะเป็นหนังแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากงานชุดนี้เป็นหนังบ่อเดี่ยวนะคะเป็นหนังบ่อเดี่ยวไม่มีแผลนะคะด้านข้างกระเป๋าค่ะ นะคะด้านข้างกระเป๋านะคะก้นกระเป๋าเป็นแบบนี้ค่ะ สวยจังเลยอ่ะสงสัยหยกต้องได้ใช้แล้วหนึ่งใบอ่ะหยกชอบ e-tube อ่ะ สีสวยมากจะบอกว่าซับใบนี้สีรสสีรสขอบอก หนังซับแกะสีออกเขียวเห็นไหมคะสวยงามมากเลยสงสัยหยกต้องได้จัดหนึ่งใบ นะ ใบนี้ ดูข้างในนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะตรงนี้เป็นจระเข้นะคะล้วงลึกนะคะเนี่ยช่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่แล้วลองสะพายให้ดูทรงนิ่มเหมือนกันเห็นไหมนี่ นุ่มมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะคือถ้าเอากระดาษออกเนี่ยนะบอกเลยว่ามันกรองลงเลยอ่ะ นี่อ่ะดูกัน นะคะใบใหญ่นะคะสวยเห็นไหมคะใบใหญ่มากนะคะ หยกเป็นคนที่สูง163นะคะแล้วก็น้ำหนัก48นะคะหยกใช้ใบนี้ใหญ่มากนะคะถ้าพี่ๆคนไหนนะคะอยากได้กระเป๋าใบใหญ่ๆถือแล้วจบใบนี้เลยค่ะและสวยงามมากนะคะเดี๋ยวมาทวนสีนะคะหยกมีทั้งหมดนะคะ5สีนะคะรุ่นนี้นะคะสีแรกนะคะคือสีขาวฮิมาลายันนะคะสีขาวฮิมาลายันนะคะ สีที่2นะคะคือสีแดงเลือดหมูนะคะสีแดงวาย เรียกแดงวายดีกว่าเนาะสีแดงวายนะคะ2สีแล้วนะคะ ค่ะสีถัดมานะคะคือสีเทาค่ะ สีเทานะคะ สวยมากค่ะสีเทานะคะ3สีแล้วนะคะ สีถัดมานะคะคือ E-tube เขียวค่ะ E-tube เขียวนะคะสีจริงสวยมากๆสีนี้นะคะ สีต่อมานะคะ E-tube สีเข้มนะคะ E-tube เข้มนะคะตัวนี้ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด5สีนะคะ5สีค่ะ นี่ สนใจนะคะสนใจนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ช่องชีพธรรมนะคะคำวิเศษนะคะและเพจคอคดีนนะคะ by K&E ค่ะ นะดูสิคะ
เมื่อกี้ไม่ได้
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากเป็นกระเป๋าพรีเมียมนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังบ่อเดี่ยวนะคะแล้วก็ใช้จระเข้2ตัวนะคะในการตัดกระเป๋าให้ได้1ใบนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นใบๆนะคะ แล้วก็ลงไว้ที่หน้าเพจนะคะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆนะคะสนใจนะคะ inbox เข้ามานะคะ ในเพจคอคดีนะคะ by K&E นะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วก็ติดต่อเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องชีพธรรมคำวิเศษนะคะใน YouTube นะคะค่ะ แล้วก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับคลิปของหยกด้วยนะคะ เพราะเราจะมารีวิวกระเป๋ากันนะคะ แต่ละใบนะคะ มันไม่เหมือนกันค่ะ เลยต้องทำรีวิวนะคะ เป็นรายการเป็น item นะคะ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แฟนรายการท่านใดที่ชมนะครับ และอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ถ้าสั่งเข้ามาเดี๋ยวผมจะ ขับไปให้ดูเลยนะครับนี่ฮะ
เดี๋ยวไปให้ดูนะคะ
ครับผม ขอบคุณแฟนรายการทุกท่าน
สีเทาสวยมากค่ะ หยกชอบมากเลยสีนี้
ครับ
สีเทานะคะ
ครับ ก็ ดูใต้ description นะครับ แล้วก็แอดเข้ามาแอด
นี่
line @tri333 ขอบคุณครับ
ค่ะพี่ไตเอาให้
ว่าไงจ๊ะ
เพื่อนๆดูเห็นไหมคะ มันเป็นทรงนิ่มมาก ลองดูที่พี่ไตถ่ายมาตรงนี้ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ พอเราตั้งแล้วมันจะนุ่มมากเลย มันจะแบบไอ้นี่เลย เพราะว่ามันนุ่ม ค่ะ
ฝากแฟนรายการนะครับขอบคุณที่ติดตามชมและ
เวลาเก็บต้องใส่กระดาษ
เชิญชวนสนับสนุนช่องและหาซื้อไปใช้กันนะครับสวัสดีครับ
ต่อได้เลย